สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เสียงเก่า คนเจ้าเก่าคนเดิมครับผม บ่าวโสลูกอีสานครับผม พี่น้องอาจจะบ่คุ้นกับวิวนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในเมืองครับผม ใจกลางเมืองของชลบุรีครับผม มื้อนี้ได้มาอยู่ชลบุรีครับ บ่ได้อยู่บ้านนอกครับผม บ่ได้อยู่บ้านนอกคือเก่าเฮาแล้วเนาะ บ่ได้อยู่ขอนแก่นคือเก่าครับ เนื่องด้วยเฮาเข้าเมืองมาหางานทำเนาะครับเนาะ ก็สิเห็นบ่าวโสลูกอีสานบ่ได้อยู่ในไร่ในสวนครับ ตอนนี้ไร่สวนกะอยู่กับครอบครัวครับผม ให้ครอบครัวดูแลครับผม หน้าที่ตอนนี้ก็คือพาพี่น้องมาหาเงินครับผม กะยามมื้อแลงครับผม 4 โมงแลงครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคลองข้างห้องครับผม ว่าเป็นตามีปลาอยู่นะพี่น้อง นี่ครับ นี่ปลาน้อย จ้ำจ้ำจ้ำหลายๆ ครับ ผม จะเป็นคลองสะพาน ใต้สะพานครับ ณ ที่แห่งหนึ่งครับผม จังหวัดชลบุรีนะครับ เอากะเป็นแต่เอามาซีดเบ็ดหาปลาอยู่นี่นะครับเนาะ ครับพี่น้อง กะช่วงนี้ก็เห็นห่างหายจากไร่จากสวนครับผม เพราะว่าบ่ได้อยู่สวนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ตอนนี้ก็ 800 คนติดตามแล้วครับ ใกล้สิครบ 1,000 แล้ว เหลืออีก 200 ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้เห็นเข้าไร่เข้าสวนครับ นี่สิพาพี่น้องมาหาปลาละบัดนี้ นี่สิพาพี่น้องมานั่งซีดเบ็ดครับ นี่ละ ก็จะเป็น คันเพิ่นให้ซีด เพิ่นน่าจะให้หากินอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่แม่นคลองอันนั้น มันเป็นคลองสาธารณะเนาะครับเนาะ นี่น้ำ ว่าข้างๆ ข้างๆ นี่เพิ่นก็บ่ให้นั่นอยู่แล้ว เลยเข้าไปนั่นเพิ่นก็บ่ให้ตกอยู่แล้วครับผม เพิ่นห้ามจับปลาครับ ข้างใน แต่ว่าข้างนอกนี่ก็สิเป็นคลองของสาธารณะครับผม เฮาก็ นี่ครับ ปลาน้อยมีหลายอยู่ครับผม คันมาซีดเอาไปต้มไปแกงไปทอดได้นะครับ ผมคิดว่าได้อยู่ เพิ่นน่าจะบ่จับนะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็น อันนี้มันน่าจะเป็นคลองของ นี่ครับ คลองของสาธารณะครับผม ว่าเบิ่งปลาน้อยก็หลายเลยครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ก็สิหลายอยู่ แต่ว่าหลายแท้ๆ คือบักหอยครับ บักหอยเชอรี่ครับ มีทุกที่ครับ หอยเชอรี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งครับ เฮาก็มาสำรวจเบิ่งว่าเพิ่นให้เฮาหากินบ่เนาะ กะคนอีสานเนาะครับเนาะ คันเห็นแหน่ปูปลานาน้ำก็อยากหาครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ครับผม สังเกตพี่น้องเต็มเลยครับ คันแม่นอยู่บ้านก็จับใส่ตำบักหุ่งนะครับนะ แต่ว่าอยู่นี่เฮาก็บ่รู้ว่ามันมีอิหยังหรือเปล่าเนาะ ก็บ่น่าจะมีดอกครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำไหล ถ้าน้ำไหลมันก็จะบ่ค่อยมีอันพวกอันสารพิษอยู่แล้วครับ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่แม่นคลองทางนิคมอุตสาหกรรมเนาะครับเนาะ ก็บ่น่าจะมีปัญหาครับผม กลิ่นของน้ำของดินก็หอมครับ หอม หอมกลิ่นโคลนครับผม นี่ครับ หอมกลิ่นขี้ตมว่าซะไป นี่ครับ เนี่ย คลองเขาก็แยกออกมานี่ครับ แต่ผมก็เห็นเขามาทอดแหอยู่ครับเนาะ เห็นเขามาทอดแห มาหว่านแหอยู่ครับ กะ นี่ครับ คลองนะครับ แต่ว่าปลาน้อยหลายครับพี่น้อง นี่ นี่ จ้อมแจ้มจ้อมแจ้มอยู่ เดี๋ยวผมมา ผมว่าสิมาเบิ่งว่ามีคนหากินครับ แต่ว่าก็เห็นเพิ่นอยู่ เห็นผู้หนึ่งเพิ่นหาเก็บบักหอย แต่บ่รู้ว่าเพิ่นน่าจะให้หาปลาอยู่ครับ แต่ว่าคันมันหาได้ผมก็สิเอาเบ็ดมาลงครับผม ก็สิพาพี่น้องซิดเบ็ดครับ โอกาสดีๆ ครับผม อาจจะเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นวันเสาร์เนาะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ช่วงใดที่เฮานั้นเฮาก็มาหาของมาไปกินเนาะครับเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้กินหมูกินไก่เบื่อแล้วครับ จึงจะหาปลาครับ ปลาตลาดก็บ่ค่อยตอบโจทย์เฮาปานใดเนาะครับเนาะ ปลาตลาดก็มีแต่พวกปลานิลปลานี่ครับ บ่ได้ตอบโจทย์ของเฮาครับ เฮาก็อยากได้ปลาน้อยไปทอดนะครับเนาะ ไปทอด เหยียบเกลือทอดนี่ โอ้ย เบิดเท่านั้นนะครับ ปลาตัวน้อยๆ กินได้ฮอดก้าง กินได้ฮอดก้างครับผม นี่ อิหยังนะ ดำๆ ตอไม้ครับ เฮาก็บ่เน้นหลายนะครับ เฮาก็เอาไปแต่พอกินเขา นะ เฮาอยากเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องหานะครับ ซุมื้อนี้เซฟหยังก็เซฟได้ครับผม พอเซฟหยังได้ก็เซฟไปก่อนครับ โอ้ มีฮอดไพปลาครับ บรรยากาศนี่คือดีมากครับผม ยามมื้อแลง ตกปลาไปพร้อม นั่งชิวๆ ไปนำครับพี่น้อง อยู่ในห้องหลายก็เบื่อครับผม หาการหางานก็บ่ทันได้ ช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนครับผม นี่ก็จะใกล้วันแม่แล้วครับ หยุดยาวแล้ว คันแม่นได้ก็สิเปิดพุ้นละครับ หลังวันแม่พุ้นละ แต่ว่าปลาหลายครับผม โอเคครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาหมายครับผม มาเบิ่งหมายครับ มาเบิ่งหมายไว้ หมายนี่เฮาก็โอเค ผมคิดว่าน่าจะโอเคครับผม หมายนี่เฮาประทับใจครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาสิให้เฮาหากินบ่เท่านั้นล่ะครับ ถ้าเขาบ่ให้หากิน เฮาก็สิตกสิหยังบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเขาอนุญาตให้เฮาหากิน เฮาก็เอาไปกินได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆห้องครับผม นี่ครับ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม พี่น้อง บ่าวโสลูกอีสานครับผม ตอนนี้เป็นลูกอีสานพลัดถิ่นแล้วครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนี่นะครับ พาพี่น้องซิดเบ็ดนี่นะครับ หมายเฮาต่อไปครับผม อาจจะบ่ค่อยเห็นครับ อาจจะบ่ค่อยเห็นในบทบาทเข้าสวนนะครับเนาะ พี่น้องอยากเบิ่งสวนหรือว่าอยาก โอ้ย พี่น้อง อยากเบิ่งสวน อยากติดตามของบ่าวโสลูกอีสานครับผม ไปเบิ่งที่ช่องอีกช่องหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นช่องน้องเปาแฟมิลี่วิถีไทบ้านครับผม แต่ว่ามาเบิ่งนี่ก่อนครับพี่น้อง ผมคิดว่าน่าจะหาได้ครับ นี่ครับ นี่เป็นฮอยคนลงนะครับ อันนี้เป็นบั้งเขา นี่ นี่ พี่น้องเห็นปะ นี่ครับ เนี่ย อันนี้บั้ง บั้งเขาแท้ๆ คิดว่าน่าจะหากินได้ครับ หมายนี้ครับ นี่ครับผม คำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน เฮากะบ่เลือกกินกะอยู่ได้คือกันนะครับผม นี่ครับ เฮาบ่ได้มาดราม่าหรือว่าอิหยังครับผม นี่ครับ ปลากับน้ำครับ น้ำกับปลาก็เป็นของกินของคนครับผม ครับ มาเบิ่งหมายยามมื้อแลงครับผม ผมคิดว่าน่าจะ โอ้ ปลาน้อยครับ มีฮอดปลาใหญ่พร้อมพุ้นล่ะครับเนี่ย ถ้าเฮาตกปลาหน้าดินนี่ก็สิได้กินอีกครับ แต่ว่ามื้ออื่นผมลองเบิ่งก่อนว่าผมสิใช้สูตรใด ผมสิตกหน้าดินหรือว่าสิใช้เบ็ด เบ็ดซิดนะครับเนาะ เบ็ดซิดคือเบ็ดมีทอย มีทุ่นล่ะครับ เดี๋ยวผมสิมาลองปักลงมื้ออื่น โอกาสดีๆครับผม เบิ่งหมายไว้ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้ เพิ่นว่าเพิ่นให้นั่นครับผม ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้อันหากินได้ เฮาก็จวดครับ เพราะว่าซ้ำเฮาสิเอาไปทอด เอาไปต้มนี่นะครับ โอ้ย ผมว่าห้าโต 10 โตก็อิ่มแล้วครับ เฮาบ่ได้มาอยู่โดนปานนั้น นี่ครับ ปลาก็สิหลากหลายครับผม เฮาก็สิมีตัวเลือกปลาหลากหลายให้กินครับ มาเบิ่งหมายนี่ก่อน หมายนี่น่าจะมีฮ่มพร้อมครับ นี่ข้างหน้านี่ครับ โอ้ นี่พี่น้อง มื่นลงไปนี่ก็อวบอาบแล้วนะ อันนี้อิหยัง โอ้ ถุงครับ เนี่ย โอ้ พี่น้อง หมายนี่ดิ เข้าท่าครับ ส่วนมากมันก็จะกลายเป็นคลองน้ำเนาะครับเนาะ คลองน้ำ ว่าพื้นที่ก็อยู่ในโครงการเขาแหละครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคลองน้ำสาธารณะ แต่ว่าบ่แม่นในส่วนของโครงการคักครับผม โอ้ นี่ครับผม หมายนี่ หมายนี่ไกลคนครับ ไกลคน นี่หม่องนั่งครับพี่น้อง มันเป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำไหลครับ บ่แม่นน้ำนิ่งครับผม ส่วนทางนี้ก็แยกจากโครงการครับ ส่วนทางนี้ก็มาทางนี้ครับ นี่ เพราะว่าปลาบ่อนหลายครับผม ปลาน้อยๆ แน่ๆ ขึ้นเต็มเลยครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้ นี่ใกล้ๆ ยังคักนี่มันนะ เอ้า โอ้ย อดได้บ่น้อมื้ออื่นนะ พาพี่น้องมายามเบิ่งจักเทื่ออยู่ครับ นี่ครับ เฮาเอาไปทอดครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม บ่าวโสลูกอีสานครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งหมายครับ เฮาสิตกปลามื้ออื่นครับ มื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวผมพาลองเบิ่งครับผม ไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ คิดว่าน่าจะ ถ้าเพิ่นให้ตกครับผม ถ้าเพิ่นบ่แพงเนาะ เว้าง่ายๆ ซะไป คันเพิ่นบ่แพงครับ เฮาก็อาจจะมีโอกาสได้อยู่ครับ ส่วนเฮาสิเอาหยังเป็นเหยื่อก็ลองเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม ว่าเฮาสิเอาอิหยังเป็นเหยื่อ โอ้ พี่น้อง ปลาครับพี่น้อง ฟอสซิลครับ อันนี้เอิ้นปลาหยังเกาะ ปลาซัคเกอร์ นี่ครับ ซากปลาซัคเกอร์นะครับผม โอ้ สปีชีส์ นี่เป็นสปีชีส์นะครับผม ปลาซัคเกอร์นี่ กินพวกไข่ปลาครับ อยู่นำพื้นครับผม นี่ครับ เฮากะมาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่ามันกะสิหย่อนๆ ไปทางนี้ มันก็สิเป็นพวกผักตบนะครับ นี่ ผักตบเข้าไปหย่อนทางใต้สะพานครับผม ก็แสดงว่ามันเป็นน้ำไหลเนาะครับเนาะ น้ำไหล น้ำบ่ได้เน่าครับผม บ่มีกลิ่นสารเคมีครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นโครงการนะครับ น้ำครับผม โอเคครับ พี่น้อง วันนี้ขอขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ ใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้วครับผม ให้บ่าวโสลูกอีสานผ่านเร็วๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้สิพาพี่น้องมาซิดเบ็ดครับ บัดเฮาได้หมายแล้ว แต่ว่าเฮาก็ต้องมาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิอนุญาตบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้ ถูกหวยรวยเบอร์ครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ช่วงวันแม่ ใกล้สิฮอดวันแม่แล้ว ผู้ใดกลับบ้านกลับซองนะครับเนาะ ก็ขอกราบ ฝากกราบแม่ด้วยครับผม ส่วนผมบ่ได้เมือบ้านครับผม ช่วงนี้เฮาก็อดทนก่อนครับ ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงเฮาจั่งค่อยเมือไปหาแม่ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโสลูกอีสานต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ